ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ฟังคำอธิบายสักสิบนาทีเศษ การเจริญพระกรรมฐานตอนนี้ เป็นการปฏิบัติในสายสุขวิปัสสโก สำหรับสายสุขวิปัสสโกนี่ไม่มีทิพยานไม่สามารถท่องเที่ยวไปในภพสงสารได้ แต่ได้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ได้มโนมยิทธิแล้ว ก็ยังสามารถไปได้ตามอัธยาศัยไม่ได้ห้าม เพราะว่าการปฏิบัติในด้านของมโนมยิทธิที่เรียกกันว่าอภิญญา นั่นพระพุทธเจ้าทรงสอนเพื่อเรื่องความสงสัย ที่พระองค์ทรงตรัสว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ ตายแล้วต้องเกิด ไปเกิดเป็นอะไรบ้างเช่นเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นอสุรกาย เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นสัตว์นรก เกิดเป็นสัมภเวสี เกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพรหมหรือว่าไปนิพพาน รวมความมาสภาพการตายก็ตายแต่ร่างกาย แต่ว่าจิตใจและทิศมาในกายไม่ได้ตายไปด้วย ยังมีการเสวยสุขมีการเสวยทุกข์เป็นธรรมดา และก็พระเจ้าทรงตรัสไว้อย่างนี้จึงได้ทรงสอนหลักสูตรวิชาสามและอภิญญาหก เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทฝึกแล้วจะได้พิสูจน์ว่าตายแล้วเกิดจริงไหม คนสร้างความดีไปเกิดที่มาเป็นเทวดาและพรหมจริงไหม คนที่มีจิตบริสุทธิ์จากกิเลสไปสามารถปณิพานได้จริงไหม คนที่มีอารมณ์ชั่วตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานจริงไหม นอกจากนั้นก็สามารถ ระลึกชาติได้เป็นต้น ฉะนั้นบรรดาแต่พุทธศาสนิกชน ที่ได้หลักสูตรก็พิญญาหรือคือมโนยิทธิแล้ว ก็สามารถใช้กำลังได้ไม่ห้ามในเวลานี้ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้หลักสูตรพระปัญญาคือมโนยิทธิ ก็ใช้เวลากำลังใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกตามปกติ คือเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธ เวลาให้ใจออกนึกว่าโธอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าต้องการจะฝึกมโนยิทธิคือหลักสูตรพระปัญญาในตอนตอนตอนกลางวัน ก็ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ เวลาให้ใจเข้านึกตามนะมะ เวลาให้ใจออกนึกตามพะทะ หรือว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความประสงค์ จะเจริญขั้นแค่สุขวิปัสสโก ไม่หวังฝึกในหลักสูตรพระปัญญาหรือวิชาสาม ถ้าบังเอิญปฏิบัติมาจากที่อื่น มีการภาวนาแบบไหนคล่องตัวให้ภาวนาแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยน อย่างที่เรียกว่าภาวนาว่าสัมมาอรหังก็ดียุบหนอพองหนอก็ดี หากว่าท่านต้องการเจริญเฉพาะสุขวิปัสสโกแล้วก็สามารถทำได้ตามอัธยาศัยคือภาวนาได้ตามชอบใจ ไม่ห้าม เว้นไว้แต่ว่าท่านจะฝึก หลักสูตรพระปัญญาเนี่ยต้องภาวนาตามหลักสูตร รวมความว่าการพิจารณาเพื่อภาวนาให้จิตเป็นสมาธิ ให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกเท่านี้เป็นสมาธิพอ ในเวลาให้ใจเข้าภาวนาตาม เวลาให้ใจออกภาวนาตามอย่างนี้ยังดีมาก แต่ก่อนที่จะภาวนาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจฟังคำแนะนำและก็คิดตามไปด้วย เพื่อการปฏิบัติเป็นกรรมฐานทุกหมวด ของบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อนขึ้นต้น พระพุทธเจ้าให้แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งหมด คิดมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า สัตว์ก็ดีคนก็ดีในโลกนี้เราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร คิดว่าเขาทั้งหลายเป็นที่รักของเรา เราจะมีความรักเราจะมีความสงสาร ถ้าผู้ใดมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้ เราจะช่วยให้มีความสุข ถ้าคิดอย่างนี้จิตใจจะเยือกเย็นอารมณ์จะเป็นสมาธิได้เร็ว หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็คิดว่า บุคคลใดที่มีความทุกข์ในความเป็นอยู่ เราไม่เกินวิสัยเราจะให้เราจะช่วย ถ้าเรายังเกินวิสัยที่เราจะให้ได้เราจะช่วยได้เราก็คิดจะให้จะช่วยไว้เสมอ และสร้างกำลังใจไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตน ถ้าคิดอย่างนี้อารมณ์ของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เป็นการตัดโลภะความโลภได้เป็นอย่างดี เป็นก้าวที่หนึ่งที่ท่านนั้นหลายจะเข้าถึงพระนิพพาน ก้าวที่สองต่อไปองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแนะนำให้ทุกคนทรงศีลให้บริสุทธิ์ ทั้งที่อยู่ที่นี่หรือกลับไปที่บ้านก็ตาม คิดว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ถ้าทรงศีลแปดไม่ไหวสิ่งที่มีความสำคัญก็คือศีลห้าสำหรับชาวบ้าน ศีลห้าพยายามทรงให้บริสุทธิ์ผุดผ่องให้ได้ ศีลจะเป็นกำลังใจให้ตัดโทสะความโกรธลดน้อยไปตามลำดับ และในที่สุดบรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคตรัสว่า ให้ทุกคนใช้ปัญญาพิจารณาความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีมีความดีพอยอมรับนับถือไหม ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่สงสัยในความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นต้น คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ไม่เคลือบแคลงสงสัยในความดีของท่าน อย่างนี้องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นหลักใหญ่คือหนึ่ง คิดให้ทานคิดเมตตา สองรักษาศีล สำหรับภาวนาคิดถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ และขั้นสุดท้ายให้ตัดสินใจปลงว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก ไม่มีความสุขจริง จะต้องมีความทุกข์เบียดเบียนเสมอเราไม่ต้องการเราต้องการคือนิพพาน ตัดสินใจตามนี้เพื่อการเจริญพระกรรมฐานนั้นพระเจ้าต้องการให้ทุกคนเข้าถึงพระนิพพาน การจะเข้าถึงพระนิพพานจริงๆทำยังไง ให้ปฏิบัติให้นึกตามนี้ใคร่ครวญไปแล้วปฏิบัติตาม คือหนึ่งคิดว่าชีวิตนี้ต้องตาย การตายและมีสภาพไม่สูญ ต้องเกิดใหม่เราจะเลือกเกิดเฉพาะที่ดีมีความสุข ถ้ามีบารมียังอ่อนเราจะเป็นเทวดาก่อน และเป็นนางฟ้าก่อนคือไปสวรรค์ก่อน ถ้ามีบารมีอย่างกลางจะเราจะไปเป็นพรหม ถ้าหากว่าบารมีเต็มอัตราเราจะขอปณิพานชาตินี้ ตัดสินใจว่าไปนิพพานเลยดีกว่า ถ้าไปนิพพานไม่ถึงมันก็พักที่เทวดาหรือพรหม การไปเทวดาหรือพรหมที่ก็จะบำเพ็ญบารมีต่อที่นั่นแล้วก็ไปนิพพานทันที สำหรับการปฏิบัติตอนต้นของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนยึดอารมณ์พระโสดาบันก่อน คืออารมณ์ของพระโสดาบันนั้นหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในความดีของท่าน สามทรงศีลห้าบริสุทธิ์ สี่จิตมีหวังพระนิพพานเป็นที่ไปแน่นอนไม่หวังไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหมอีก ถ้าทรงกำลังใจได้อย่างนี้ท่านกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นพระโสดาบัน ถ้าเห็นว่ากำลังของพระโสดาบันยังน้อยสำหรับจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ตั้งใจไว้เพื่อเป็นพระสกิทาคามี พระสกิทาคามีก็ละสัญญชน์ได้สามอย่างพระโสดาบันเหมือนกัน ก็คือหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย เราไม่ลืมว่าเราจะตาย ในการที่สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในความดีของท่าน ในการที่สามทรงกำหนดสิบครบถ้วน กำหนดสิบก็คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดในกาม นี่ทางกายทางกายมีสาม และทางวาจามีสี่คือหนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบให้เป็นเครื่องสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟัง สามไม่พูดวาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน และก็สี่ไม่พูดวาจาที่ไม่มีประโยชน์ สำหรับด้านกำลังใจ ใจไม่คิดว่าจะอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรม ถ้าเขาไม่ให้ด้วยความเต็มใจเราจะไม่ถือเอา ข้อที่สองจะไม่มีการพยาบาทคือไม่จองล้างจองผลาญใครความโกรธอาจจะยังมีอยู่ แต่ไม่อาฆาตมาตร้ายใคร ข้อที่สี่ทำความเห็นให้ถูกคือความเห็นก็มีว่ายอมไม่ลืมความตาย ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์อริยสงฆ์ ทรงศีลห้าและกำหนดสิบครบถ้วนอย่างนี้ที่มีความเห็นถูก และก็มีจิตหวังพระนิพพานเป็นที่ไป ถ้าทรงกำลังใจได้อย่างนี้ชื่อว่าเป็นพระสกิทาคามี เป็นในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าบุคคลใด ถ้าเป็นพระโสดาบันก็ดีเป็นพระสกิทาคามีก็ดีในที่นั่งใด ในที่นั่งนั้นให้ทำใจถึงพระอรหันต์ทันที อารมณ์ที่ของท่านจะถึงพระอรหันต์ก็คือว่าให้ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริง ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายไม่มีการทรงตัว มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการสลายตัวคือตายในที่สุด สัตว์มนุษย์ก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ ในที่สุดก็ตายเหมือนกันหมดวัตถุธาตุก็พัง เราไม่หวังการเป็นเทวดาหรือเราไม่หวังการเป็นมนุษย์ต่อไปอีก การเป็นเทวดาหรือพรหมมีความสุขจริงแต่สุขไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาใหม่เราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิแล้วเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานต่อหน้าองค์สมเด็จพระจิตตมารวันหนึ่งสักสองสามนาทีพอ ก่อนหลับไปครั้งหนึ่งตื่นใหม่ๆไปครั้งหนึ่ง ไปถึงที่นั่นและตัดสินใจว่าถ้าเราตายวันนี้ขอมาที่นี่จุดเดียวคือนิพพาน ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททำอย่างนี้นั้นสำหรับท่านที่ได้สุขปัสสโก ไม่สามารถจะไปนิพพานได้ไม่สามารถจะเห็นนิพพานได้ ก็ทรงกำลังใจตั้งใจว่าถ้าตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น ตั้งใจอย่างนี้ก่อนหลับหน่อยหนึ่งตื่นแล้วสักหน่อยหนึ่ง ทำอย่างนี้ทุกวันบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เรื่องพระนิพพานเป็นของไม่ยากสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท วันไหนป่วยไข้ไม่สบายถ้าจะตายวันไหนวันนั้นท่านจะเป็นพระอรหันต์ก่อนแล้วก็ไปนิพพาน ถ้าไม่ได้อรหันต์ในชาตินี้ตายเป็นเทวดาหรือพรหมอะไร เวลานั้นได้ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาคือพระศรีอานเพียงจบเดียวจะเป็นอรหันต์ปณิพพานทันที อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลานี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอสาวกองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้สัญญาณบอกดินสัญญาณบอกหมดเวลา สำหรับเวลานั้นจะตั้งให้บรรดาพุทธบริษัทปฏิบัติเพียงแค่สามสิบนาที พอถึงเวลาสามสิบนาทีขอพระเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมเจริญพระกรรมฐาน ให้สัญญาณหมดเวลา หมดเวลาทันทีตอนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเริ่มปฏิบัติได้